คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึง leverage ที่หลายๆ คนก็ยังงงๆอยู่ว่า เอ๊ะ ฉันเข้ามาเทรดในตลาด Forex แล้ว leverage มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันสัมพันธ์กับ Margin ยังไง มีข้อดีข้อเสียยังไง คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ
CJC Markets is a leading global financial institution that has granted a derivatives issuer license issued by the Financial Markets Authority, New Zealand. CJC Markets has a wide range of products, latest technology platform, and eminent customer service. CJC Markets offers superior execution, competitive spreads, and low transaction costs. CJC Markets. Smart trading, smart life.
ยกตัวอย่างเรื่อง leverage ที่ใกล้ตัวเราที่สุดเลยนะคะ ก็คือเรื่องการซื้ออสังหาซื้อบ้านนี่แหละ สมมุติว่าคุณไปเจอบ้านหลังหนึ่งสวยมากทำเลดีมาก อนาคตขายได้กำไรงาม มูลค่าบ้านมัน 100,000 ดอลก็คือ 3 ล้าน โดยส่วนใหญ่ก็ต้องไปกู้ธนาคาร แต่ก่อนไปกู้คุณก็ต้องเตรียมเงินระดับหนึ่ง เงินที่ว่าคือประมาณ 20% ของมูลค่าทรัพย์ ก็คือประมาณ 20,000 ดอลลาร์ คุณก็ไปยื่นกู้ผ่านไป 1 เดือนธนาคารอนุมัติ คุณได้เป็นเจ้าของทรัพย์ โดยคุณจ่ายเพียงแค่ 20,000 ดอลแต่เป็นเจ้าของทรัพย์ในมูลค่า 100,000 เห็นพลัง leverage ไหม พลัง leverage อยู่ที่ 1 ต่อ 5 คุณจ่ายไปแค่ 20,000 คุณเป็นเจ้าของบ้านในราคา 100,000 ดอลลาร์ ผ่านไป 1 ปี มีคนมาเสนอซื้อ 150,000 ดอลลาร์ คุณก็บอกว่าโอเคขายกำไรเท่าไหร่คะกำไร 50,000 ดอลจะเห็นว่าทุนเริ่มต้นน้อย แต่กำไรก็มากถึง 50% นี่แหละคือพลัง leverage 1 ต่อ 5 ในตัวอย่างเดียวกัน ถ้าคุณอยากซื้อบ้านหลังเดียวกันแบบเดียวกัน แต่คุณจ่ายสดเลย 100% เต็ม อย่างนั้นอะเรียกว่า leverage 1 ต่อ 1 ผ่านไป 1 ปีมีคนมาเสนอซื้อเหมือนกันที่มูลค่าเท่ากัน กำไร 50,000 เท่ากัน แต่สิ่งที่ต่างคืออะไร เงินต้น เห็นความต่างไหมคะกำไรเท่ากันใช้ leverage ต่างกัน เงินต้นต่างกัน นี่คือพลังทวีที่เรียกว่า leverage ถ้าหากว่าเรามาพูดถึงในการลงทุนในการเทรด forex เนี่ย พลัง leverage มันมีประโยชน์และมีโทษในเวลาเดียวกัน แต่เราพูดถึงประโยชน์ก่อน มันจะทำให้คุณมี deal size ที่มากขึ้นหรือ market power ที่มากขึ้น โดยคุณสามารถเลือก leverage ที่โบรกเกอร์เขามีให้ได้ตามอัธยาศัยเลย ยกตัวอย่างเช่น คุณมีเงินลงทุนที่ 1,000 ดอลลาร์ ใช้ leverage 100 ต่อ 1 ก็เอา 1,000 คูณ 100 deal size ของคุณ market power ของคุณขึ้นไปที่ 100,000 คุณลงทุนที่ 1,000 เหมือนกัน แต่คุณเลือก leverage 200 คูณกันคุณได้ deal size ใหญ่ขึ้นเป็น 200,000 หรือคุณวางเงินที่ 2,000 ดอลลาร์ คุณใช้ leverage 50 เอา 2,000 คูณ 50 deal size คุณไปแตะที่ 100,000 นี่แหละคือพลังของ leverage ในตลาด forex ค่ะ เมื่อพูดถึง leverage เนี่ย ตัว leverage เองเขาก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียใช่ไหมคะ ข้อดีของ leverage ในการเทรด forex เนี่ยก็คือว่าตัว leverage มันเป็นเงินกู้ที่ไม่มีดอกเบี้ย คือถ้าคุณใช้ leverage ในระบบธนาคาร ธนาคารเขาจะคิดอัตราดอกเบี้ย จะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ของแต่ละธนาคารนั้นๆ ก็ว่าไป แต่โบรกเกอร์เนี่ยจะไม่คิดอัตราดอกเบี้ยคุณ แต่ว่าเขาจะคิดคำนวณในระบบ Margin แทน ซึ่งมันเป็นข้อดีต่อไปก็คืออะไร เมื่อคุณเลือก leverage ที่คุณต้องการเนี่ย market power มันก็ขึ้นตามจำนวน leverage ที่คุณเลือกใช้ ทำให้กลยุทธ์ในการเทรดของคุณ มันก็มีเยอะขึ้น ทำกำไรได้หลายเท่ามากขึ้น นี่คือข้อดี ข้อเสียก็มีนะ ข้อเสียคืออะไร เมื่อ leverage สูง เวลากำไรมันกำไรเยอะ แต่เวลาขาดทุนนะก็ขาดทุนสูงได้เช่นกัน เมื่อ leverage สูงใช้ margin น้อย มันเป็นกับดักทางจิตวิทยาค่ะ มันจะกระตุ้นให้เราอยากเปิดออเดอร์เรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพราะเฮ้ยใช้ margin นิดเดียว อีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อเสียของ leverage คือ ถ้าคุณเทรดโดยไม่มีการบริหารเงินลงทุนที่ดี หรือไม่มี money management สิ่งที่จะตามมาคือโอกาสที่คุณจะโดน force margin หรือ stop out หรือที่เรียกว่าล้างพอร์ตก็มีได้สูงเช่นกัน นี่แหละคือข้อดีและข้อเสียของ leverage ที่คุณจะต้องรู้ก่อนใช้มัน leverage มันจะต้องอิงกับ margin มันสัมพันธ์กันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าคุณต้องเข้าใจก่อนว่า leverage ที่คุณใช้ในระบบการเทรด forex นั้นเนี่ยมันไม่คิดดอกเบี้ย แต่ว่ามันคิดในระบบ margin ซึ่ง margin คืออะไร margin ก็จะเป็นหน่วยเปอร์เซ็นต์ค่ะ หมายถึงเงินมัดจำหรือเงินลงทุนที่คุณจะต้องวางก่อนเริ่มการซื้อขายหรือการเทรดนั่นเอง Margin ที่คุณจะต้องรู้จักหลักๆเลยนะ มีอยู่ 2 ตัว ตัวแรกก็คือเรียกว่า initial margin หรือว่าเงินประกันเริ่มต้น คือเงินที่คุณต้องวางเริ่มต้นเบื้องต้นก่อนที่จะเปิดออเดอร์ และ 2 ก็คือตัว maintenance margin หรือเงินประกันขั้นต่ำหรือเรียกว่าเงินประกันรักษาสภาพของพอร์ตคุณ สมมุติว่าคุณเปิดออเดอร์ไป ถ้ามันกำไรก็ดีไป แต่ถ้ามันขาดทุนล่ะ ระดับเงินของคุณต่ำกว่าระดับ maintenance margin สิ่งที่โบรกเกอร์จะทำคืออะไร คือ margin call บอกคุณว่าให้เลือกทำสองอย่าง 1. ปิดออเดอร์ที่มันกำลังขาดทุนนั้นด้วยตัวเอง หรือ 2. เติมเงินเพื่อให้รักษาระดับ margin ขึ้นไป จะถึงระดับ maintenance margin หรือ initial margin ก็แล้วแต่ นี่คือวิธีที่ทำ แล้วถ้าคุณไม่ทำทั้งสองอย่างอะพอร์ตมันขาดทุนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนมาแตะระดับที่ force margin หรือ force close สิ่งที่โบรกเกอร์ทำคือจะปิดสัญญาณสถานะนั้นอัตโนมัติเรียกว่า stop out ส่วนระดับ margin ที่ตรงไหนเรียกว่า initial margin ตรงไหนเรียกว่า maintenance margin หรือระดับ force close แต่ละโบรกเกอร์ไม่เหมือนกัน คุณก็ต้องไปดูรายละเอียดข้อมูลของเขาว่า ถ้าเราเปิดพอร์ตนี้เขาคิด Margin ที่ maintenance margin กี่เปอร์เซ็นต์ stop loss กี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าระดับ stop out กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ละโบรกเกอร์ให้ไม่เท่ากัน ดังนั้นต้องไปศึกษาด้วยว่าเขาคิดที่ margin เท่าไหร่ และนี่ก็คือหน้าจอที่ใช้ leverage สูง ไม่มีการคำนวณ money management พอคิดว่าการใช้ leverage สูง margin ก็จะน้อย แต่สิ่งที่เป็นคืออะไรคะ ระดับ margin อยู่ที่ระดับ maintenance margin หรือเรียกว่า margin call แต่เราไม่เติมเงิน เงินมีแค่ 1,000 ดอลใช้ leverage สูงถึง 500 แต่ดูออเดอร์ที่เปิดเป็นไงคะ over trade ไปมาก สิ่งที่ตามมานี่แหละค่ะ ก็คือระดับที่ margin call ผ่านไปไม่ถึง 5 นาทีก็อยู่ระดับ stop out แล้วค่ะ เวลาจะคำนวณ margin จะคำนวณยังไง มันสอดคล้องกับ leverage ยังไง คลิปหน้าเราจะมาคำนวณ margin กัน เพราะว่าถ้าคุณไม่คำนวณก่อนเนี่ยเวลาคุณเปิดออเดอร์ไปแล้วเนี่ย คุณคิดว่า margin นิดเดียว แต่จริงๆแล้วบางทีมันอาจจะเยอะกว่าที่คุณคาดเอาไว้ พอกดออกไปแล้ว อ้าว นี่ margin ใช้เยอะนี่นา อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นการคำนวณ margin เบื้องต้นก็ควรจะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องรู้ก่อนที่จะลงทุนในการเทรด forex ค่ะ และอีกอย่างคือป้องกันโบรกเกอร์โกงเราด้วยนะคะ อันนี้สำคัญมาก เอาละแล้วการคำนวณ margin แบบง่ายๆเนี่ยเป็นยังไง มาตามต่อในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจหนังสือ Forex War นะคะ เรามีให้คุณดาวน์โหลดได้ที่ Ookbee MEB แล้วก็ C1 ค่ะ ตาม QR code นี้ได้เลย และตอนนี้นะคะเราได้ทำคอร์สออนไลน์ร่วมกับ Skilllane ค่ะ ตอนนี้ทำโปรโมชั่นอยู่ ใครสนใจก็สแกน QR code ได้เลยตรงนี้ค่ะ